อยากแอ่วตี้ธรรมชาติแบบครบๆในวันเดียวต้องมาที่แม่แตงเจียงใหม่ แหล่งรวมที่แอ่วครบจบตึงน้ำตกวัดงามๆวิวภูเขาเขียวๆ แล้วก็กิจกรรมสุดมัน กินดีอยู่เหนือปาไปเช็คอินห้าพิกัดสุดปังที่ห้ามพลาด เริ่มกันที่น้ำตกบัวตองน้ำพุเจ็ดสีใช้เวลาเดินทางแค่หนึ่งชั่วโมงจากตัวเมืองเจียงใหม่ บอกเลยว่าสายลุยต้องมาไฮไลท์ก็คือหินปูนแข็งที่สามารถปีนขึ้นไปเล่นน้ำได้ น้ำตกใสเย็นชื่นใจแถมมีน้ำไหลตลอดทั้งปี บอกเลยว่าสายลุยต้องมา ต่อกันที่วัดเด่นสลีศรีเมืองแกน วัดสวยอลังการผสมผสานศิลปะไทยกับล้านนาเต็มไปด้วยประติมากรรมสัตว์ในวรรณคดี ที่สวยงามอลังการแบบเวอร์ๆเหมือนหลุดเข้าไปอยู่แหมโลกเลย หลังจากนั้นมาเตียวแอ่วกันที่แดนเทวดาสวนสุดสวยสุดร่มรื่นกว่าเก้าไร่ที่นี่มีตึงน้ำตกจำลองผาหิน ร้านอาหารและก็คาเฟ่แถมมีโซนตลาดให้ชอบเพลินๆใครได้มาแอ่วแม่แตงแนะนำเพื่อมาแวะที่แดนเทวดารับรองว่ามาที่เดียวคุ้มค่าแน่นอน ไปสูดอากาศบริสุทธิ์กันต่อที่ไร่ชาลุงเดชบรรยากาศวิวหลักล้านสุดปังที่แค่นั่งจิบชาหอมๆชมไร่ชาสีเขียวกว้างสุดลูกหูลูกตา feel คือดีสุดๆหรือจะถ่ายรูปเก็บภาพธรรมชาติก็ได้ ปิดท้ายด้วยความมันที่ลืมบ่ลงที่แก่งกึดกับกิจกรรมล่องแก่งสุดตื่นเต้น สนุกสะใจใครที่เป็นสาย adventure แล้วก็ชอบวิวธรรมชาติสวยๆ แนะนำเพื่อมาทำกิจกรรมนี้เพราะตื่นเต้นตลอดเส้นทางเลย และนี่ก็คือ one day trip แม่แตงครบจบตึงธรรมชาติว่าสวยของกินแล้วก็กิจกรรมสุดมัน บอกเลยว่ามาแล้วบ่มีผิดหวัง
จะได้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกินดีอยู่เหนือเตอนะเจ้า ขอบคุณเจ้า